นี่ความฝันผมเลยอย่าบอกรายการนี้ เรื่องจริงเมื่อก่อนดูทุกเทป
ช้าช้าช้านั่งก่อนนั่งก่อน
จริง
นั่งก่อน
มึงมายิงเป็นปืนก่อน
ไม่เรื่องจริงดูทุกเทป
นั่งก่อนนั่งก่อน
รู้จักทุกคนแต่ละคน character เป็นยังไงผมรู้หมด
พี่แจ๊ดเป็นไง
ตลกอัจฉริยะ
พี่บอลเป็นไง
ตลกกาแฟตลกชาตลกชง
พี่นุ้ย
ตลกสันนิบาต
ไอ้นี่เขารู้จริงเลยเฮ้ย
อาจารย์ใช้คำว่าสันนิบาต เดี๋ยวที่นี้นะเดี๋ยวที่นี้ออกเทปคนลือกูอีกแล้ว ลืออีกแล้วถ้ามึงมามึงจะเป็นตลกอะไร
ผมเหรอ
จะเป็นตลกอะไร character
ตลกธรรมชาติ
อุ้ย
ก็คือทุกอย่างได้หมด
อ๋อเวลา
คือจะให้เล่นสันนิบาตก็ได้ ก้าวร้าวก็ได้ ชงก็ได้ เล่นแบบฟันเหยินแล้วก็ไอ้นี่ก็ได้
ทุกคนเนี่ยล้วนมีแบบว่า character
ครับ
อย่างพี่ตั๊ก บริบูรณ์เวลาเล่นตลกเล่นเป็นไงลองวิพากษ์วิจารณ์หน่อยดิ
คือพี่ตั๊กเนี่ยผมบอกเลยว่าจะส่งอะไรไปแบบส่งแบบไม่เตรียมอะไม่ได้ น้ำขึ้น
ให้รีบกิน
ไม่ได้อะ
ดูนี่อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
คุณนายให้ตายคาเตียง
เป็นไง
น้ำขึ้น
คนของหนี
น้ำลด
คนของกลับ
ขี่ช้าง
นั่งชมวิว
พี่ถามหน่อย
ได้เลยมาจากมาเลยนุ้ย
ไม่เป็นไร ถ้าเกิดในบริษัทฮาอยากได้ตัวมาเพิ่ม นิกกี้ต้องเข้ามาอยู่ในบริษัทฮาจะเอาใครออก
มึงเลยนุ้ย
คือจะเอาออกนี่ก็คือ
กูไม่ชอบมึงไงนุ้ยเข้าใจป่ะ
มาแนวเดียวกัน เฮ้ยไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้เล่นขนาดนี้ไม่ต้องทำไมไม่สอนมันมั่งอ่ะ ทำไมไม่สอน ไม่สอน ทำไมไม่สอน
มึงตบไปตักทำไมนุ้ย
เบาไปเบาไป
อะไรนะ
เบาไปตบนี้สิวะอย่างนี้ มันเบาไปลูก ต้องกล้าเล่นนะลูกนะ
แต่ว่า
อยู่เพื่อประคองน้องๆ
ไอ้นิกกี้เอ็งตบพี่นุ้ยได้นะ แต่นี่พ่อพี่
ไม่ได้รุ่นใหญ่
ไม่สมควรนะพี่บอก ไม่สมควรนะ
พี่ยังไม่กล้า
ทำไมจะไม่สมควรไอ้นิกกี้คืออยู่วงการตลกเนี่ยมันต้องกล้าหมดแหละ
นี่นะข้อไม่ใช่พี่ป๋องนะเว้ย
ถ้า รับไม่ได้กับการที่โดนเด็กแกล้งแล้วก็ไอ้ค่อมออกจากวงการตลก นี่ ยังไง
มันยังดีนะใช้ขนมปังเฟี้ยง
มาเนี่ยผมรู้เลยคือมันอย่างเชิง มือหรือจะอะไรดีวะ มันเห็นขนมปัง
เอางี้ ถ้านิกกี้มาจริงอยู่ไม่ได้เพราะว่าบริษัทฮามีพี่ตั๊กแล้วจำคำนี้ได้ไหมเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
ไม่จริงอะ
ทำไม
ขนาดเสือ11ตัวยังอยู่ในโหลเดียวกันได้เลย
เตรียมมาดีเตรียมมาดีเตรียมมาดี
แล้วหนูฟังสถานีมีหอยยัง
เพลงอะไร
แล้วเพลงน้ำโมอะ
นโม
เพลงน้ำโม
เพลงอะไรน่ะ
ก็เพลงของพี่นุ้ยเองไง
โอ้โห รอ
แต่ฟังนะนี่มองไปทางซ้ายแล้วก็ตีดมองไปทางขวาแล้วก็ติดนั่นฟังโอ้เพลงมาก
เพลงเยี่ยมมาก เพลงเยี่ยมมาก อ้าววันนี้ลาไปก่อนไอ้นี่กลับไปเลย ไอ้นั่งด่ากูทั้งเทป